หากดูนักเตะเอเชียที่ฟอร์มดีที่สุดในยุโรปตอนนี้ คงหนีไม่พ้น ทาเคฟุสะ คุโบะ แข้งซามูไรของเรอัล โซซีดาดที่ตกเป็นที่หมายของสโมสรดังหลายทีม และเข้าตาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทาเคฟุสะ คุโบะ กลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ถูกตามติดตลอดเวลา หลังจากแสดงฟอร์มที่ดีในฤดูกาลที่แล้วและฤดูกาลนี้ที่สโมสรลาราอัน โดยเฉพาะในลาลิก้าและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เขาได้เป็นตัวสำคัญในการเข้าทำประตูและแอสซิสต์สำหรับทีม การที่คุโบะได้รับความสนใจจากสโมสรยิ่งใหญ่เช่น เรอัลมาดริด หรือแม้แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นไม่น่าแปลกใจเมื่อดูจากฟอร์มการเล่นของเขา และเมื่อพิจารณาตามกระแสข่าวว่าเจดอนซานโชมีปัญหาขัดแย้งกับนายใหญ่ที่แมนยูทำให้ความเป็นไปได้ที่ปีศาจแดงจะต้องหาตัวแทนให้เจดอนซานโชเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ ฟาบริซิโอ โรมาโนถือเป็นหนึ่งในนักข่าวที่มีความน่าเชื่อถือและมีข้อมูลเฉพาะทางในตลาดนักเตะเมื่อเขาระบุว่าคุโบะถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับแมนยูแต่ตอนนี้ยังไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆนั้นอาจหมายความว่าการย้ายของคุโบะยังไม่ได้เป็นเรื่องที่แน่นอนแต่สถานการณ์นี้อาจเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตถ้าคุโบะยังคงแสดงฟอร์มที่ดี